เทพประจำวันอังคาร พระภุมมะเทพบุตร เป็นเทพประจำวันอังคารที่พระอิศวรทรงสร้างจากกระบือแปดตัว บดเป็นผง ห่อด้วยผ้าสีชมพูหม่น และพรมด้วยน้ำอมฤต ทรงมีผิวกายสีทองแดง เปล่งประกาย มีพาหนะเป็นกระบือ และประจำอยู่ทิศตะวันออกเฉียงใต้ มีอารมณ์ดุดัน ใจร้อน และเด็ดขาด แต่ก็เป็นเทพแห่งชัยชนะ ปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย และเสริมความกล้าหาญให้แก่ผู้บูชา เป็นหนึ่งในเทพนพเคราะห์ของศาสนาฮินดู ประจำตัวของคนเกิดวันอังคาร มีหน้าที่ดูแลความสงบ และรักษาจักรวาลในทิศตะวันออกเฉียงใต้ วิธีบูชา ตั้งนะโมสามจบ สวดอิติปิโสเก้าจบ สวดคาถาบูชาตามนี้ เทวราชา ภุมมะเทโว ชัมพุวันโน ชัมพุวัตถิโก มหิสะวหนัง กัตวาจักกะวาลานุยันโต อาคเนยทิสายะ ทิตโกวะตังนามามิหัง พลังและผลลัพธ์จากการบูชา เสริมความกล้าหาญและความเด็ดขาด ช่วยให้ผู้บูชามีความกล้าในการตัดสินใจ ปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย ช่วยป้องกันศัตรูคิดร้าย ภูตผีปีศาจ และสิ่งชั่วร้ายต่างๆ สร้างความเข้มแข็งทั้งทางร่างกายและจิตใจ